Moto Moment สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับคันนี้ครับ Solar Groove Cross Camp 125 นะครับก็ Solar Groove Cross เนี่ยจริงๆแล้วก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบลองย้อนกลับไปดูนะครับประวัติของเขาจริงๆ อันนี้คือ Solar Motorcycle เป็นมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยนะฮะแล้วก็เป็นโซล่าคันแรกที่ Moto Moment ได้มีโอกาสเอามาทดสอบขับขี่ แล้วก็เพื่อเก็บข้อมูลเอามาทำรีวิว ให้เพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งโอกาสนี้นะครับเราได้รับโอกาสมาจากเพื่อนๆนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็น Moto Moment เนี่ยทำ review solar groove cross นะครับก็คราวนี้เราได้ทำแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณ Solar Motorcycle นะครับแล้วก็ทีเลียมมอเตอร์ที่ สนับสนุนให้เราเอารถคันนี้มาทดสอบนะครับกับเส้นทางการทดสอบแน่นอนนะครับ Moto Moment เราจะต้องขี่ให้มันตรงจริตของรถ ตรงกับที่รถออกแบบนะครับ แล้วก็ด้วยระยะทางกับ scenario station ต่างอย่างที่เหมาะสมนั่นเองนะฮะก็พูดง่ายๆใกล้ๆ เราไม่ขี่ขี่กัน 20-30 โลวนเวียนอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมว่าเราจะไม่ได้ข้อมูลของรถมาบอกกล่าวกันเยอะเท่าที่ควรนะครับ เส้นทางการทดสอบขับขี่คนนี้ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ ก็จะเห็นว่าเราเอาเจ้า Solar Groove Cross คันนี้เนี่ยขึ้นไปที่ดอยสอยมาลัย แล้วก็ขึ้นไปนอนที่ดอยสอยดาวนะครับขี่ฟรีรันไปจากกรุงเทพไปที่อำเภอบ้านตากก็ระยะทางตีไปก็เกือบๆผมว่าประมาณ 500 โลแล้วกัน ในการฟรีรันทางดำนะครับ แล้วก็ขึ้นไปในทางที่พูดง่ายๆเป็นทางวิบากนะเป็นทางที่ขึ้นไปที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ระยะทางประมาณตีไปกลมๆ 10 กิโล ขึ้น 10 กิโล ลง 10 กิโล กับทางที่ หลายๆคน บอกว่าเส้นทางนี้ท้าทายแล้วก็มีความสนุกความยากในระดับที่กำลังดีแล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ในการหาข้อมูล performance ของเขาว่าขี่แล้วเป็นยังไงนะครับอ่ะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า รถคันนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นรถสไตล์ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสไตล์รถแม่บ้านก็แล้วกันนะฮะแม่บ้านแต่ว่าเป็นแม่บ้านในสไตล์ถ้าคนไทยเรียกกันเนี่ยก็คือเป็นรถ super cub นะครับเอามาดัดแปลงให้มันมีความสูงของโช้คอัพมากขึ้น มี ground clearance มากขึ้น ใส่ยางหนามเข้าไป หรืออาจจะปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ทำอัตราทดอะไรต่างๆ ให้มันเหมาะสมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นออกมาจากโรงงานอย่างนี้เลย Solar Groove Cross เนี่ยมีตอนนี้ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ออกมาที่แรกเป็น Solar Groove Cross 125 นะครับ แต่ตัวนี้ที่อยู่กับเราเป็น Solar Groove Cross Camp 125 อะไรที่แตกต่างไปในตัวแคมป์นะครับ ก็จะเพิ่ม accessory ที่เป็นชุดแต่งเข้ามานะครับ ก็ที่เห็นด้วยตานะครับ ก็จะมีนี่ฮะกรอบไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวการ์ดไฟหน้านั่นเองนะเป็นงาน CNC ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ rack หน้าที่อยู่ตรงด้านบนของบังโคลนหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวที่วางสัมภาระได้เราวางมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นในคลิปที่เราไปสอยมาลัยนะครับ แล้วก็การ์ดแข้งนะครับการแข้งด้านล่างนะ แล้วก็มี rack เนี่ยจริง ๆ แล้วเจ้าตัว Groove Cross เนี่ยมี rack อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวแคมป์เนี่ยเสริมด้านข้างนะครับ เสริม rack ข้างเข้ามาให้มัดของได้เพิ่มขึ้น เราก็ลองมัดของดูเหมือนกันก็ใช้งานได้นะ ชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งของ Groove Cross Camp นะครับ ก็จะเป็นชิ้นนี้ครับตัวบังโซ่นะครับ ซึ่งเป็นงานนี่เป็นงาน CNC แบบนี้ขึ้นมานะครับ ดูใส่งานแข็งแรงแล้วก็ทำสีดำมานะครับ เข้ากับตัวรถเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวของแต่งที่เป็นตัว Cross Camp ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับบังโซ่ครับ ราคาที่เพิ่มขึ้นมา 2,000 บาทนะครับ Solar Groove Cross อยู่ที่ราคา 43,900 บาทนะครับ ส่วน Groove Cross Camp อยู่ที่ 45,900 บาท ในนี้เราได้สเปคอะไรมาบ้าง เครื่องยนต์ ขนาดความจุ 123.7 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 8 แรงม้าที่ 8,000 รอบ แล้วก็แรงบิด 8.8 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบ ตัวกระบอกสูบระยะชักเนี่ยเขาอยู่ที่ 55คูณ55อ่ะก็ไม่เรียกว่าเป็น square เลย ตัวกำลังอัดของเขาเนี่ยได้อยู่ที่ 8.4 ต่อ 1 ระบบจ่ายน้ำมันของเขาเนี่ยมาเป็นคาร์บูเรเตอร์ ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยเป็นคาบูเหรอ ยุคนี้ต้องเป็นหัวฉีดแล้วหรือเปล่า ต้องบอกว่าคาบูตัวนี้มันต่อยอดง่ายดีครับ แล้วก็ ถ้าเราเข้าใจเรื่องการซ่อมบำรุงรถเนี่ย เป็นคาบูกับหัวฉีดเนี่ย วันหนึ่งอ่ะเราเอามาใช้งานเองดูแลเองไม่อยากเข้าศูนย์เนี่ยคาบูจะง่ายกว่าเยอะเลย ง่ายกว่าเยอะเลย แต่ว่าก็มีคอมเมนต์ว่าอาจจะต้องแลกกับอัตราสิ้นเปลืองที่มากกว่าหัวฉีดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับการปรับจูนนะครับอาจให้มันกินน้อยก็ทำได้นะครับ แต่ว่าความแรงก็อาจจะหายไปหน้าตาภายนอกที่เราเห็นนะครับ ตัว fairing เป็นพลาสติกสีดำแล้วก็ สิ่งที่เด่นเลยของเขาที่ผมชอบมากอีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวบังลมตัวนี้บังลมตัวนี้นะครับเป็นพลาสติก ABS ฉีดสีดำเข้าไปออกเป็นสีดำด้านนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะทนทานต่อการกระแทกนะครับ จะล้มจะอะไรยังไงเนี่ยเขาจะไม่แตกการเป็นรอยเนี่ยมันก็จะไม่เท่าสีดำเงานะฮะตัวนี้เหมาะสมดูสมบุกสมบันเหมาะสมกับรถดีนะครับ เรียกว่าออกแบบได้ใส่ใจรายละเอียดรถค่อนข้างดี สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งและเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของ Solar Groove Cross เลยเนี่ย ผมจะพูดว่า Cross นะกับแคมป์เนี่ยสเปคต่างๆเขาเท่ากันยกเว้นตัว Accessory ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เจ้า Solar Groove Cross เนี่ยในรถ 4 คันที่จ่ายจำหน่ายในท้องตลาดไทยตอนนี้ ทั้ง Honda CT 125 Yamaha PG1 Suzuki Raider J Crossover และก็ตัวนี้ก็คือ Solar Groove Cross ทั้ง 4 ตัวเนี่ย ถ้าดูด้วยสายตาแล้วก็ diameter ที่มันออกมา ground clearance ของ Groove Cross จะให้มาเยอะที่สุด ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 177 นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาชัดเจนก็คือตัวช่วงยุบของโช้คอัพหน้า แล้วก็โช้คอัพหลังนะครับ ground clearance มันได้มาจากช่วงยุบ ของโช้คอัพที่มันเยอะกว่า ยาวกว่ายุบได้เยอะกว่า ในการใช้งานจริงเนี่ยระยะยุบเยอะๆอย่างนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆ ยางหน้าหลังนะครับให้มาขนาด 2.75 ขอบ 17 นะ 2.75 หน้าหลังเท่ากัน นี่มันรถ tracker หรือเปล่า ถ้าสไตล์ tracker ยางหน้าหลังเขาก็จะเท่ากันนะครับ แล้วยางเขาให้มาเป็น IRC GP1 ดอกลุยๆแบบนี้ ยางเกรดนี้เชื่อใจได้เลย เรียกได้ว่ายางเนี่ยให้มาสมกับรถนะครับ พร้อมลุยนะยางเรียกว่ายางตัวเนี้ยลุยได้เลย ถ้าอยากจะใส่ยางที่ลุยกว่านี้ก็ต้องเป็นดอกแบบ Enduro กับ Motocross แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าในสิ่งที่เจ้าตัวนี้มันเหมาะสมที่จะไปเนี่ย ผมว่ายางแบบนี้โอเคที่สุดแล้วนะครับแต่เป็นยางแบบมียางในนะ ตัวนี้ยังให้ขอบ ล้อซี่ลวด แล้วก็ต้องใช้ยางในนะครับ จากดุมล้อเราก็จะเห็นว่าทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเขาใช้ดรัมเบรกนะครับ ก็ออกแนวเรโทรไปนิดนึง ถ้าจะให้ดีเนี่ยเบรกหน้าเนี่ยผมอยากได้ดิสเบรกนะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆอาจจะไปดัดแปลงใส่ตัวดิสเบรกเพิ่มเข้ามานะครับ ถังน้ำมันของเขาความจุ3.5 ลิตรนะครับ ก็เปิดขึ้นได้แบบนี้เลย แล้วก็ตรงฝาถังเนี่ยเขาก็จะมีกุญแจล็อกนะครับ กุญแจล็อกฝาถังแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ เว้นตัวเบาะเขาไม่ได้มีตัว ล็อกเบาะนะ ตัวนี้ก็จะสะดวกดีนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัว rack หลังเนี่ยจริงๆเนี่ยเจ้าตัว Groove Cross เนี่ยเขาให้เบาะมาด้วย อันนี้ผมถอดเบาะออกนะครับ เพื่อให้เห็นตัว rack หลังเต็มๆ เบาะก็สามารถที่จะถอดออกได้ไม่ยากนะครับ จะเห็นว่านี่นะฮะโช้คอัพหลังนะครับเขาสามารถปรับ preload ได้ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวท่อไอเสียเนี่ยก็ไม่ได้เป็นท่อยกสูงนะครับ ให้คันสตาร์ทมาด้วยนะ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลเจ้าตัวนี้เราไม่พูดถึงดีไซน์เพราะว่าดีไซน์เนี่ยแล้วแต่ความชอบของคน แต่ถ้าถามผมผมต้องบอกว่าดีไซน์แบบนี้เนี่ยในสไตล์ เรโทรเนี่ยผมว่ามันออกมาแล้วมันจอดที่ไหนเนี่ยคนก็เดินมาดูจอดที่ไหนมันก็เป็นจุดเด่นจุดสนใจนะครับ ก็ในสไตล์แบบนี้ ขี่แล้วเป็นยังไงจากเส้นทางที่เราไปทดสอบนะครับ ช่วง free run เนี่ยบิดหมดปลอกแบกของผมน้ำหนักประมาณ 110 กิโลเราได้ max speed อยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือวิ่งในช่วงวันที่ 20 ธันวา 2526 เป็นวันที่ลมเหนือพัดลงมา แล้วก็เราวิ่งทวนลมไปค่อนข้างแรงนะครับ กับรถเล็กที่ต้องวิ่งทวนลมเหนือที่พัดลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะกินแรงพอสมควรนะมันดังนั้นอาจจะไหลไปต่อนี้ได้อีก แล้วก็ถ้าเป็นคนที่น้ำหนักปกติเนี่ยก็ควรจะได้ตัวเลข top speed ในการ free run เพิ่มมากกว่านี้ รวมไปถึงตัวเลขต่างๆนะครับ อันนี้ก็ติดอยู่ที่น้ำหนักว่ามันเหมือนซ้อน2นะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองบิดหมดปลอกยาวๆเลยนะ อัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยนะก็ระยะทางประมาณ 86 กิโลเมตรนะครับทางดำนะครับวิ่งไม่ตามตูดนะครับวิ่งเดียวๆโดดๆใช้น้ำมันไปประมาณ 2.1 ลิตร ลองคำนวณกันดูว่าได้เท่าไหร่นะครับก็พูดได้ง่ายว่าอยู่ที่แถวแถว 40 กิโลเมตรต่อลิตรก็แล้วกันเรียกได้ว่ากับเครื่องยนต์แบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้แล้วก็ระบบจ่ายน้ำมันแบบนี้เนี่ยประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยผมว่า บิดหมดปลอกนะไม่ได้น่าเกลียดนะครับอยู่ในเรียกว่าไม่ได้กินจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ประหยัด มากๆแบบเครื่องหัวฉีดนะเป็นตัวเลขที่ทำได้ค่อนข้างดีอยากแรงกว่านี้ไปไล่เอาแต่ก็ต้องกินน้ำมันมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสัดส่วนที่มันต้องแลกกัน ลืมไปตะกี้พูดเรื่องสตาร์ทนะครับเขามีสตาร์ทเท้าให้เห็นนะแต่ก็ให้สตาร์ทมือมาด้วยนะสตาร์ทมือมาด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือโคมไฟหน้าชุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสว่างใช้ในการเดินทางกลางคืนได้ตามความเร็วที่เขาทำได้เนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าถามผมนะผมว่าจะถอดกาดไฟหน้าออกเพราะมันไปบังไฟเยอะไปหน่อยนะครับตัวนี้แล้วแต่ความชอบเลยกัดถอดออกแล้วเดี๋ยวไปถึงที่จะเข้าไปลุยถึง trail แล้วค่อยใส่ก็ได้เพราะดูชิ้นงานเนี่ยมันไม่ได้ถอดไม่ได้เก็บยากอะไรจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็มาดูตรงที่ตัวมาตรวัดแสดงผลนะครับหรือหลายๆคนเรียกว่าเรือนไมล์นะมาตรวัดแสดงผลเนี่ยก็เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าหลายๆคนอาจจะอยากได้ไฟบอกเกียร์ตัวนี้ไม่มีให้นะครับแต่ก็ให้ตัวมิเตอร์ต่างๆทั้งส่วนของความเร็วนะครับเป็นแบบไม้เข็มนะครับให้ความเร็วที่เขาให้มาตัวเลขถึง120มีบอกไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับไฟเกียร์ว่างนะฮะแล้วก็ตัวเกวัดระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับแต่ก็อีกจุดหนึ่งที่อยากให้มีแต่ก็คงยากในราคาดีก็คือตัว twin meter นะฮะก็คือตัวทริปไมล์ได้นั่นเองก็จะมีแต่บอกระยะทางรวมไม่มีบอกระยะทางที่เป็นทริปนะครับนอกนั้นเนี่ยตัวไฟเลี้ยวไฟอะไรเนี่ยตรงด้านขวาเนี่ยประกับเขาก็มีตัวที่เปิดไฟหรี่นะครับแล้วก็ไปที่ไฟหน้านะครับสตาร์ทมืออยู่ตรงนี้ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่นะครับแล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วยสำหรับรถคาร์บูเรเตอร์นะครับก็คือตัวโช้คน้ำมันนะครับเพื่อเวลาที่เครื่องเย็นๆตอนเช้าเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็จะสตาร์ทติดง่ายกว่านะ นอกนั้นเนี่ยเจ้าตัว กุญแจของเขาก็ให้เป็นแบบหน้าตากุญแจธรรมดานะครับตัวเบ้ากุญแจก็อยู่ที่คอแบบนี้นะครับสามารถที่จะล็อกคอได้คอมเมนต์อีกจุดหนึ่งนะครับผมมองว่าตัวคันเกียร์นะครับ ตบไปข้างหน้าไม่มีปัญหาครับแต่ว่าตบมาข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะต้องย่ำลึกลึกเกินไปหน่อยนะครับตัวนี้อาจจะต้อง ปรับให้ตัวนี้สูงขึ้นหน่อยก็ดีนะครับ ให้ย่ำหรือว่าลดเกียร์ได้ง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผม ใช้ปลายเท้าถอยเกียร์ลงเนี่ยง่ายกว่านะครับถ้าใช้ส้นเท้าเนี่ยจะต้องลึกหน่อยนะ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องพูดถึงเลยก็คือตัวกรองอากาศของเขาเนี่ยก็ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี่เลยฮะใกล้ๆแผงคอด้านล่างนะครับก็จะเห็นเลยว่าเขาให้กรองอากาศที่อยู่ค่อนข้างสูงมานะครับถ้าถามว่ามันลุยน้ำได้แค่ไหนก็มาดูกันที่กรองอากาศในส่วนของที่อากาศเข้านั่นเองนะฮะถ้าเครื่องไม่ดับน้ำไม่ย้อนไหลเข้าท่อเนี่ยมันก็จะลุยได้สูงประมาณนี้เลยถ้าถามผมนะ ใกล้เคียงกับCT เลยฮะอาจจะต่ำกว่า CT หน่อยนั่นเองก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ยลุยน้ำได้ค่อนข้างสูงเลยทั้งหมดนี้ ในน้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับทั้งหมดนี้ในน้ำหนักตัวแค่83กิโลกรัมเท่านั้นเองถือว่าเป็นตัวเลขถ้าเทียบกับ4รุ่นที่ผมพูดมาเทียบกันทั้งหมดนะ อันนี้น้ำหนักเขาน้อยที่สุดเลย น้ำหนักเขาน้อยที่สุดเลยอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นเหมือนกันว่าตัวแรงม้าต่อน้ำหนักแต่เทียบกันแล้วมันอาจจะไม่ได้หนีกัน แต่ ถ้าเราไปดูตัวเลขแรงม้ากับแรงบิดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาน้อยไปหน่อยหรือเปล่าพอมาดูน้ำหนักอีกทีครับเอ้ยน้ำหนักเขาก็น้อยเหมือนกันนะดังนั้นเขาไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับตัวเลขแรงม้ามันคือความเร็วที่ทำได้นะครับตัวเลขแรงบิดของเขา 8.8 ที่ 6,000 รอบเนี่ยก็ไม่ได้มาต้นที่จานอะไรอยากมาต้น ลดสเตอร์หน้าลงสักพันหนึ่งก็ได้แล้วนะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดสเตอร์หน้าเข้ามา 14 นะครับแล้วก็หลังอยู่ที่ 36 ไม่ 36 ก็ 35 ประมาณนี้นะครับเพื่อมันอยู่ในค่ากลางๆที่สามารถใช้เดินทางฟรีรันแล้วก็ทำความเร็วได้ประมาณหนึ่ง พอไปถึงทางเทรลแล้วคันนี้เป็นยังไงบ้าง การตอบสนองในบรรดา 4 คันทั้งหมดที่เราขี่รวมกันมาแล้วเนี่ยทุกคันผมบอกเลย มันแตกต่างกันนะครับ CT ก็อย่างหนึ่ง PG ก็อย่างหนึ่ง J-Cross ก็อย่างหนึ่งไอ้นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันต้องบอกว่าแต่ละคันเนี่ยมีช่วงล่างที่มันเฉพาะตัวนะก็แปลกจริงๆนะครับรถหน้าตาในโซนเดียวกันเนี่ยแต่ทำไมเขา ออกมามันแตกต่างกันตัวนี้ถ้าไม่ลองขี่เนี่ยไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยอย่างแรกก็คือตัวนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับคราวที่แล้วที่ผมเอาเลเจ250ขึ้นสอยมาลัยตัวนี้จะขึ้นง่ายกว่ามากต่อให้คราวนี้เนี่ยสอยมาลัยเขาเครดทางแล้วนะครับแต่เรารู้เลยว่า นึกภาพออกว่าไอ้ทางแบบนั้นเนี่ยกับช่วงล่างแบบนี้เนี่ยตัวนี้จะทำให้รถมันผ่านไปได้ง่ายกว่านะครับด้วย ground clearance ที่ค่อนข้างสูงของเขาเนี่ยตรงไหนที่เป็นร่องตรงไหนที่เป็นหลุมเรามีโอกาสที่จะลงไปแล้วไม่ติดนะครับทำให้เราสามารถที่จะเปิดคันเร่ง ข้ามตรงนั้นไปได้แยกง่ายกว่ารถที่ ground clearance ต่ำกว่านั่นเองนะฮะแล้วก็โช้คอัพหน้าตัวนี้ผมค่อนข้างจะพอใจในการดูดซับแรงกระแทกของเขานะครับโช้คอัพหน้าไม่มีข้อติเลยผมบอกเลยโช้คอัพหน้าไม่มีข้อติเลยแล้วค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่า เดี๋ยวพูดถึงโช้คอัพหลังก่อนนะครับเราจะมาพูดถึงเอฟเฟกของมันทีหลังโช้คอัพหลังของเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับ preload ได้ไม่4ก็5ระดับนะครับผมปรับมาอยู่ที่4มั้ง ก็โช้คอัพหลังตัวนี้ต้อง comment นิดนึงว่ามันอาจจะค่อนข้างสำหรับผมนะ preload โอเคแล้วนะครับแต่เรื่องของความหนืดของโช้คอัพทั้งส่วนของ compression แล้วก็ rebound นะครับยุบเร็วไปนิดนึงแล้วก็คืนตัวไวไปหน่อยนะมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่ามันดีดสวนสะโพกดีดสวนตูดเราอะแหละ ขึ้นมาในทางวิบากนี่ก็จะต้องทำให้มันหนืดกว่านี้นะครับอาจจะเป็นที่ผมปรับ preload มันแข็งไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะครับแต่พูดง่ายๆว่าถ้าสามารถทำให้โช้คอัพหลังเนี่ยมันมีความหนืดเพิ่มกว่านี้ทั้งยุบแล้วก็ยืด ก็จะให้การตอบสนองที่ดีกว่าแต่โดยรวมแล้วเจ้าตัวนี้รวมน้ำหนักผมแล้วก็แบกของขึ้นสอยมาลัยก็บอกว่าทำได้น่าพอใจเลยแต่จากเอฟเฟกต์ทั้งหมดของช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นระยะยุบไม่ว่าจะเป็น compression rebound preload ต่างๆและรวมไปถึง ground clearance เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมข้อไม่ดู เพื่อนๆก็จะ ชินกับความสูงของผมนี่คือผมยืดขาตรงนะเข่าแทบจะตรงแล้วอ่ะเข่าแทบจะตรงแล้วดังนั้นเนี่ยความสูงของเขาเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับเอาขึ้นให้ดูอันนี้คือนั่งให้มันยุบลงแล้วนะนี่คือช่วงล่างที่มันยุบลงจากน้ำหนักผมแล้วนะ ถือว่า ground clearance สูงมากนะครับ เอฟเฟกของมันคืออะไรเอฟเฟกของมันก็คือจุดศูนย์ถ่วงของเขาก็จะสูงตามไปด้วยนั่นเองนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยถ้าผมพูดตรงๆเลย ไม่ใช่ว่าจู่ๆว่าอยากจะเข้าทางวิบากก็เข้ากันไปได้เลยนะครับเราจะรู้สึกตั้งแต่ขี่ทางดำแล้วว่าจุดศูนย์ถ่วงเขาสูงดังนั้นอาจจะไม่ได้ขี่ง่ายมากๆนะครับในตัวเทียบ3ตัวทั้งหมดเนี่ย CTPG แล้วก็ J-Cross ขี่ง่ายกว่าตัวนี้เรียกว่าแทบไม่ต้องปรับตัว user ทั่วไปให้ขี่ได้อันนี้อาจจะต้องการทักษะนิดนึงนะครับทักษะนิดนึงก็คือรถมันสูงอ่ะพูดง่ายๆรถมันสูงนะครับต้องปรับตัวกันหน่อยในเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงแล้วยิ่งมัดของเข้าไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนเลยว่าโอ้จุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักที่มันอยู่สูงขึ้นเนี่ย การเลี้ยวการควบคุมต่างๆเนี่ยมันจะยากกว่ารถที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำไม่ใช่ข้อเสียนะแต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นจากสเปคของมันแล้วก็สิ่งที่มันทำได้มันได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับแต่ปรับตัวได้ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ จุดหนึ่งของเขาเนี่ยที่เราเจอก็คือถ้าเพื่อนๆถามว่าขึ้นทางชันๆแล้วเป็นยังไงอ่ะไปถึงดอยสอยมาลัยเนี่ยถ้าใครเคยไปนะครับหรือไปดูในคลิปผมก็ได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปให้ดูที่เป็นคลิปยาวนะครับก็คือตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางที่ดอยสอยดาวว่าถนนเป็นยังไงแบบ แทบจะลอง take กันเลย แต่ว่าต้อง stop record หน่อยกันเหนียวนะครับ เดี๋ยวกดยาวแล้วมันไม่อัด <laughs> แล้วจะเสียเวลานะอ่ะเราจะเห็นเลยว่า เนินรับแขกช่วงปลายสุดท้ายของเนินรับแขกนะครับ ก่อนถึงปลายเนินมันจะมีจุดหนึ่งที่ชันมากๆ ตัวนี้เนี่ยรถเล็กส่วนใหญ่จะไม่ผ่านหมายถึงอะไรก็จะต้องลงเข็นนะครับ อาจจะต้องเข็นเองคนเดียวหรือมีเพื่อนช่วยดันตูดอ่ะจังหวะนั้นเนี่ย ตอนขึ้นไปจุดแรกผมขึ้นไปได้ สบายรอบเหลือนะครับกำลังจะเปิดคันเร่งเข้าไปตรงลายที่ มันควรจะขึ้นตรงนั้น แล้วส่งกำลังขึ้นไปตรงนั้น ไปติดน้องนิดนึง <laughs> น้องน้องลงเดินจากรถคันข้างหน้า แล้วน้องอยู่ตรงนั้นพอดีนะผมก็ต้องยกคันเร่ง คันเร่งในมือผม ตรงนั้นเนี่ยทำให้ผมต้องยกคันเร่งแล้วรอบมันตกแรงกำลังเครื่องมันตกก็ ทำให้ต้องดันตูดขึ้นนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมประเมินตรงนั้นว่ายังไง ประเมินตรงนั้นว่าถ้าผมขึ้นมาเต็มคันเร่งนะครับ แล้วก็ เต็มคันเร่งไม่ได้แปลว่าหมดคันเร่งนะหมายถึงเต็มคันเร่งในสถานการณ์แบบนั้นนะครับหมดคันเร่งจริงก็ลอยเหมือนกันฮะ อ่ะได้เต็มคันเร่งในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย แล้วน้ำหนักตัวคนทั่วไปปกติพร้อมแบกสัมภาระด้วย จุดนั้นเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปผ่านได้โดยที่ ไม่ต้องดันหรือไม่ต้องเข็นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่ประเมินไว้เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าน้ำหนักตัวมันน้อยกว่านี้สัก เท่าไหร่อ่ะสัก 30 โล 30 โลเยอะนะ 30 โลเยอะนะ <laughs> ไม่ได้น้อยนะครับ ผู้หญิงตัวผอมๆนี่ก็ 40 ต้นๆก็มีเยอะแยะนะครับ ดังนั้น อย่างที่บอกเป็นเหมือนซ้อนอีกคนนึงนะครับ ขึ้นไปก็อาจจะมีจุดนั้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่รถเล็กส่วนใหญ่ถ้าซ้อน2มาเนี่ยเข็นทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่โดยทั่วๆไปเนี่ย แค่ลงเข็นคนเดียวเนี่ยเราก็สามารถเอารถรอดจากจุดนั้นได้เหมือนกันนะทำให้เรารู้ว่าเจ้า Solar Groove Cross เนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดจาก trail ต่างๆ ได้ พอสมควรประมาณหนึ่งนะครับ ยากกว่านี้ก็ต้องมุดเข้าไป trail ยากๆกว่านี้ ซึ่งยากกว่านี้ก็ไม่ได้ขับไม่ได้ไปกันคนเดียวอยู่แล้วนะครับ ในทางแบบนี้เรารู้กันว่ามันจะต้องมีbuddy นะครับคอยช่วยกันนะเราอาจจะพลาดได้หรือเพื่อ save กำลังนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แรงตัวเองหรือแรงรถทั้งหมดนะครับ เรา save กำลังกันได้ save รถกันได้เราจะ save ในเส้นทางแบบนี้ แต่ลำพังโดยทั้งหมดที่เจ้า Solar Groove Cross ทำได้นะครับ เมื่อเทียบกับเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในคลาสเดียวกัน แล้วก็ด้วยตัวราคาค่าตัวของเขาที่ถูกสุดนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถที่จะเริ่มต้น แล้วก็สามารถเอาไปปรับแต่งนะครับ ตรงไหนไม่พอใจเปลี่ยนอยากทำเครื่องทำนะครับ อยากทำคาบูใหม่ไล่ข้างไล่เครื่องทำเลยนะครับ ตัวนี้มันไม่จุกจิกไม่วุ่นวาย step เครื่องแบบนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง สูตรทำช่างบ้านทั่วไปทำได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยถือ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเอาไปเล่นต่อได้ แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจ กับตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้พาคันนี้เนี่ยไปทดสอบในเส้นทางต่างๆ กันอีกไหมแต่ว่าโดยทั้งหมดที่เราอยู่กับเขามาประมาณ 3 สัปดาห์นะครับโอ้4ดิอยู่กันเป็นเดือนเลยนะคันนี้ใช้กันทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองทั้งในทางเทรลทั้งฟรีรันระยะยาวๆ ในราคานี้ผมบอกเลยเล่นได้เลยครับเล่นได้เลยครับส่วนเรื่องความทนทานอันต่างๆเนี่ยในระยะทางที่เราเจอมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้เจอปัญหาจุกจิกอะไร แต่อาจจะมีเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันเยอะไปหรือเปล่า อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติของเครื่องแบบนี้นะครับโอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นรายละเอียดที่เราเจอมากับ Solar Groove Cross 125 หรือว่า Cross Camp ตัวนี้ 125 นะ สุดท้ายก็ Moto Moment นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีเลียนมอเตอร์ที่สนับสนุนให้เราเอารถคันนี้มาทดสอบครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ